Cutscene แต่ไม่ ต้อง skip หรอก
This is our only chance to get out.
ผมดูเพลินดี
Not going.
อ้าว
ใครจะคลิปวะ
การ์ดจอสี่สิบเจ็ด จี พี ยู สามสิบ
มันกินไม่เยอะเกมนี้มันกินน้อยจะตาย
เฮ้ยทำไมจอ
ไปพี่โน้ตนรกกำลังมา
โอเคไป
ไป
ถึงเวลาละ
ไป ไป เอ่อโหมดนี้ยากที่สุดนะ พี่
You hear me?
เดี๋ยว
ยากที่สุด
แล้วพี่ก็ลองยิงโบ๊ทไปหนึ่งนัดด้วยนะโบ๊ท
Subway to Inwood. Over.
พี่ยิงผมทำไมวะ
ก็โบ๊ทบอกว่ามันยิงไม่ได้พี่ลองลองยิงโบ๊ทดู
อันนี้ผมเปิดไว้ ผมเปิดไว้อันเนี้ย
อ่าฮะเออ
ผมช่วยเอง ผมช่วยเองเอาอ่ะ
ว้า
Appreciate it.
โอ้หน้ามืดแล้ว
ระวังระวังไอ้ตัวแดงๆนะ ตัวแดงๆ มันอึด อ่าตายหาไปแล้ว
Pull your shit together.
กดกดเลขสี่ครั้งจะเป็นการฮิวนะพี่โน็อต
กดพยาบาลยังไง
Ah, damn it.
คือ
สี่ครั้งสี่ครั้งพยาบาลพี่
เรา
เลขสี่ครั้ง
Somebody, patch me up.
พี่พี่ไม่มี
Can I get a med kit?
นี่นี่ดูดาบดูดาบคาตานะผม นี่
พี่ไม่มี
Who's got a med kit?
เขาไปเอามาจากไหนอะพยาบาลอะ
สี่ครั้งอ่ะ
I need a med kit.
ฮะ
พี่ไม่มีพี่ไม่ได้เก็บมามันมีให้เก็บปะพี่ไม่มีว่ะ
เออมันมี
Focused.
อ๋อเออว่ะผมเล่นหมอนี่ว่ะมันถึงมี ต้องต้องหาเก็บต้องหาเก็บ
พี่ผ่านละ
นี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถึงลิฟต์นี่เดี๋ยวเราก็เจอแล้วให้ให้ผมนำก่อนก็ได้ ผมนำก่อนก็ได้
วัก
คือเราไม่เหมือนกันเหรอ
ก็ใครเขาเดินมาโดนกระสุนผมวะหน้า
Fading.
วิ่งตัดหน้าเองผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ไอ้หนึ่งก็ตายไอ้บอส
เชี่ยตายคู่เลยเหรอ
ไอ้พี่หนึ่งไม่ตายพี่หนึ่งไม่ตายพี่หนึ่งมันลง
เฮ้ยเหี้ย ตายหมดตายหมดชิบหายแล้วเออตายตายหาหมดเฮ้ยตายหาหมด
ไอ้บอส แตกหมดครับ
ตุย ตุยเรียบ
เหี้ยอะไรวะไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย
นี่ขนาดขนาดยังไม่ถึงจุดมัน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ถึงจุดนัวเนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เล่นไม่เป็น
โบอสจะไปเล่นยากสิโบอสโบอสก็รู้ว่าเราเพิ่งเริ่มต้นแม่งก็ดูดิห้าดาวอะเต็มหัวเลย
นี่แหละระดับนี้กำลังพอดีอ่ะเอากลางๆก็ได้อ่ะ
มีส่วนตัวให้เหรอ
กลางๆก็ได้
Get to the evac center and get the fuck out of New York,
มันฉาก มันฉาก เปิดเหมือนอะไร Left four Dead เลยอะ เนี่ย
or we die here.
จำได้ปะภาคสอง Left four Dead อะ
I don't like him,
ไอฉากเปิดตัวเนี้ยแล้วแบบเดินไปเดินมาก็โรงงานไฟไหม้
but he's right.
ใช่ใช่
อะไรเงี้ย
บนบนอาคารเหมือนกันด้วยอยู่อยู่บนตึกเหมือนกันด้วยนะ
เออแต่มันเสียอย่างเดียวคือมันไม่มีพยาบาล ให้
Do not
ขอเวลาขอเวลาแป๊บ
make a noise.
เป็นหนึ่งนะปรับเมาส์ก่อนลืมไปเลย
อืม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 
เมาส์ไวเกิน
พี่ก็อยากปรับเอาไง
ฉีดสเต็มฉีดสเต็มแล้วมีแรง
ได้ละ
อืมอืมดีมันก็ดูดมะอืม
เอาแล้วใครตายวะน่ะฮัลโหล
อืมพี่เหน่ง
El Pedro moving in.
พี่เหน่งโอ้พี่เหน่งอยู่กันหน้าเมื่อกี้พี่เหน่งนั่งด้วยพี่พี่โอ้โหกูยิงหัวพี่เหน่งไปนัดนึง
ใครใครอยู่ข้างหน้านั่งนะอยู่ข้างหน้านั่งนะ
Push the elevator button.
เกมนี้เล่น stealth ได้นะ
โอ้โหปืนฮัลโหลปืน
There's too many.
ปืนปืน
Get to the elevator.
ปืน โอ้โหเฮียความแม่นยำสุดยอดระดับพระการจริง
ที่คอนคอน control นี่มัน
เออ
เปลี่ยนเป็นสี่
Spotted a sneaky bastard.
เฮ้ยใครไปเปิดวะน่ะ
อ้า
อ๋อแล้วใครเขาไปเปิด
ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด
stealth ดิพี่ stealth stealth เฮ้ยใครกดจีใครกดระเบิดเมื่อกี้
แค่เดินไปเฉยๆ บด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 
ใครกดระเบิด
พี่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 ไม่ได้ระเบิดพี่ไม่ได้พี่พี่พี่ไม่ได้ระเบิดร้อยเปอร์เซ็นต์
ใครกดระเบิด ใครกดระเบิดชิบหายแล้วพี่โน้ต
ไม่ใช่กู
ไม่ไม่จะบอกว่าชิบหายแล้วพี่โน้ต พี่โน้ตพี่โน้ตกลับมานี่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 ถ้าไม่อยากตายกลับมานี่
ว่า
ไปรู้เปล่าเปิดลิฟต์เราจะเจอไอ้เชี่ยเกาะ
I hit the button.
ถ้าจำไม่ผิดนะหรือผมจำผิดโหมดก็ไม่รู้
ก็ เลือดอ่ะ
อันนั้นมันสำหรับโหมด hard ว่าโบท
แล้วเลือดล่ะ
นี่เจอเลยเจอเลยเนี่ย
Going down.
มันบังคับเจอ
อ่าบอทบอทบอท อ่า มันกิ้งหลบไม่ได้
ยิงพี่โน้ตยิงพี่โน้ตสับสับมันต้องสับ
โอ้โหเกือบแตก กิ้งหลบไม่ได้
ยิงหลบไม่ได้ It's not dark so เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์เร็ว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 เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ เร็วเร็วพี่เน่งเข้าลิฟต์พี่เน่งเข้าลิฟต์พี่เน่งเข้าลิฟต์ เอ๊
อ่าบอท
บอทมันจะ warp เข้าบอทจะ
อ๋อ
warp เข้า
You there? Elevator shaft should be safe to get down.
เอ่อทุกคนระวังนะ
เอ้ ยใคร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 แตกโอ้โหใครมันอยู่ข้างหลังมันไม่ยิง ซอมบี้วะอ้าแตก
เออตายห่าหมดเลยเฮ้ย
แตกไปเลย ตายไปเลย
ตายห่าหมดเลย
หลัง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  โดดตบ
รอดว่ะ
เชี่ย
หลอดกระเฮียแล้วดูดิ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ยพี่เกิดแล้วโบ๊ทพี่เกิดแล้ว
เชี่ย เชี่ยเชี่ย โอเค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 
พี่เกิดแล้วโบ๊ท
โอเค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  เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรโบ๊ท
เฮ้ย เฮ้ยแทงมา
Look out for the bull.
แทงมาแทงแทงอ่อนตรงหลังนะพี่ ให้ให้มันวิ่งพุ่งแบบชนกำแพงอ่ะแล้วเราค่อยอันนี้อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
ฟัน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 ได้
บอทโดน
ไม่อย่ายิงระเบิดอย่ายิงระเบิด
เป็นไร
มันโดนผม
เอาไม่รู้
ดูเลือดดิดูเลือดไม่เห็นสีเลยเนี่ย
I'm out of ammo.
เย้โดนเพื่อนร่วมทีม
เฮ้ยปืนแล้ว
โดนเพื่อนร่วมทีมฆ่า
เฮ้ยปืนแล้วโบ๊ทตายเกิดใหม่ไหมง่ายสุดละ
พี่มาเก็บอูซี่พี่คืนเลยเนี่ยเก็บอูซี่พี่คืนเลยตรงนี้เลย
โน้ตโน้ตเอายาไหนมา
อย่าเอ้าพี่หนึ่ง อ้าวบอทเก็บ
บอทเก็บ
ทำไมวะ
เฮ้ยไม่ใช่บอทไอ้โบ๊ทมันเก็บไปแล้วไอ้โบ๊ทมันเก็บ ไอ้โบ๊ทมันเก็บ
<laughs> มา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 ฮิวให้ฮิวให้ฮิวให้
เอามาฮิวให้กันได้เหรอ
ได้ดิ
ไม่เป็นไรพี่พี่รอดอยู่พี่รอดอยู่
เดี๋ยวได้
อันนี้เป็น
อ้าวใครไปกดอ่ะ
ครับชิปหาย แล้ว
Do not make a noise.
อ้าวเฮีย
มาทุกคน เตรียมพร้อมเลยพี่โน้ตมาป้อมปืนพี่โน้ตมาป้อมปืนนี้มาป้อมปืนนี้
งั้น บอลโบ๊ทไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยป้อมปืนนี้ป้อมปืนนี้ อ่าอ่าแล้วพวกพี่ก็ยิง
โหมีสองร้อยนัดพี่หนึ่งยิงให้ดีนะเว้ยเอาให้คุ้มนะเว้ย
ยิงให้คุ้มแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้พวกพี่เอง
ไม่ใช่ไปเคนยิงหลังก็ดีนะ ใครมันยิงระเบิดปะนะ
ผม เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกรอแป๊บนึงยิงคุ้มกันให้ผมก่อน
อ้าวเฮียละ อ่า
ตายหมดเรียบร้อย ไอ้เหี้ยสเต็ม
อะไรวะน่า
เอ้ยขนาดฉีดสเต็มไปแล้วเนี่ย ไม่ผมโดนผมโดนไอ้เหี้ย hunter จับอ่ะ
อืมพี่ก็โดนจับ
มันจับอ่ะ แม่งจับผมข้างหลังไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
มันมันไม่ได้มาแต่ข้างหน้าหรอมันมาทางไหนอีกอะ
มาหลังด้วยพี่มาหลังด้วยผมลืมบอก
ข้างหลังข้างหลังก็มี
โอ้โหพี่เจอข้างหลังฟรีเมื่อกี้
ข้างหลังมีนิดเดียว
มันมันต้องมีมันต้องมีสองคนยิงหน้าสองคนยิงหลัง แต่แต่ถ้าให้ผมแนะนำอ่ะไปอยู่ใกล้ๆไปอยู่ใกล้ๆประตูเหล็กอ่ะ
อืม
เพราะว่าไอ้ตัวหน้าไอ้ตัวด้านหน้ามันจะมาช้าๆหน่อย ตัวหลังมันจะโดดลงมาเลย
มันจะมาจากข้างหลังหรือข้างบนพวกกูเสี่ยวไปหมดแล้วตอนนี้กูหลอนมากเลยเนี่ย
ข้างบน
ข้างบนใช่ไหม
ข้างบนข้างบนใช่ใช่ แล้วแต่รอบด้วยนะน่ะมาแล้ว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 
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วพี่เน่งพี่เน่งปล่อยป้อมปืนไปเลยปล่อยป้อมปืนไปเลย ปล่อยป้อมปืนไปเลยผมกันเองผมกันเอง โอ้ยใครระเบิดใส่กู โอ้ยใครระเบิดใส่กู
โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห
Get over here! I need help!
ฉันโดน ฉันโดนทำร้าย โอเคหยับบอท มันจะมี wave อีก wave หนึ่งไหมบอสหรือไง
ไม่ไม่ไม่มี wave นี้ wave เดียว
wave เดียวใช่ไหม
ใช่ใช่หนักหนักทีเดียว
ใช้มันหมดไปเลย
wave เดียว
งั้นใช้ใจให้หมดไปเลยงั้นนะ
Come at me, Z.
โอเค
ไม่ต้องมากลัวเดี๋ยว wave นี้เสร็จเดี๋ยวพวกพี่ก็ได้เดินไปนู่นละ เดี๋ยวไปตรงไอ้นั่นวุ่นวายกว่านี้อีก เดี๋ยวไปตรงอะไรว่ารางรถไฟเออวุ่นวายกว่านี้อีก
แค่นี้ก็วุ่นวายพอละบอส
ผมไม่รู้หรอกนะว่าใครกำลังอะไรผมยิง heavy อย่างเดียว
ไม่เป็นไรบอสพี่ พี่เป็นหน่วยพยาบาลพิเศษบอสถึงพี่จะไม่ใช่คานพยาบาลก็เถอะ
แก๊สนิดเดียวก็รั่วได้ อ่าแล้วก็
พี่เหล่ง
อย่าอย่าไปแนวหน้าดิอย่าไปแนวหน้าดิถอยเข้ามาถอยเข้ามาพี่
พี่เหล่ง พี่เหล่งกู
ตายแน่แน่ ตายแน่แน่ ผมไม่อยากวิ่ง survivor นะพี่ ผมเหนื่อย ผมเหนื่อยผมท้อผมเหนื่อย
ไอ้เฮียกูปาดหน้าอยู่เดี๋ยวกูตาย กูแตก
เฮ้ย
เป็น ซอมบี้พี่เป็นซอมบี้ระเบิด
What the fuck เฮ้ยพี่โน้ตตายผมสูดพี่โน้ตแล้วกัน
ปาดหน้าอยู่เมื่อกี้ ว่าตะแก๊ส
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
I've got eyes on a gas bag.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมโอ้พี่โน้ตพี่โน้ตพี่โน้ต โอ้ยิงเป็นแม็กเลย
ว่า
Shut down the screamer.
โอ
ไม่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 โดนบอสพี่ยิงโดนผีนั่นน่ะ
้ ใกล้เฮียแล้วใกล้เฮียแล้วดูเลือดผมดูเลือดผม
ไม่ใช่เว้ยไม่โดน
ครึ่งหลอดเลยเนาะ
มันมันมันโดนแก๊ส มันโดน
เพื่อนยิงว่ะ
ไอ้
แก๊ส
ไม่ไม่ไม่มันมีไอ้นัดที่ไม่โดนอ่ะมันกระเด็นมาหาผมเว้ย
เออ มันโดนมันโดนมันโดนทั้งนั้นเลยเว้ยบอสบอสเชื่อใจพี่ดิ
โน้ตกระสุนอยู่ไหน
โดนอะไรโดนโดนผมเหรอกระสุนกระสุนอยู่ในรถไฟพี่ตรงพี่โน้ตเห็นปะ
โน้ตกระสุนอยู่ไหน ไหนอะโน้ต
เอาบอสไปไหน
เนี่ยมันมีทางออกตรงนี้
อ๋อ
มันมีทางออกที่มันเป็นทางลัดอ่ะ
แล้วทำไมเขาไม่ให้เข้าทางลัดก่อนออกวะ
ฮะ
ทำไมเขาไม่ให้เข้าทางลัดก่อน
โอ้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 
เออ
เฮ้ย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 ตายวะ
คนคนที่เน้นภารกิจเป็นหลักอะโดยไม่ห่วงชีวิตตัวเอง
กูอีกแล้วกูอีกแล้วกูอีกแล้ว กูอีกแล้วกูอีกแล้ว
ช่วยพี่หนึ่งก่อนช่วยพี่หนึ่งก่อนพี่หนึ่งจะตายห่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็อยากก็อยากชุบอยู่ก็อยากชุบอยู่ก็อยากชุบอยู่
เฮ้ยพี่หนึ่งก่อนพี่หนึ่งมีโอกาสรอดมากกว่า
ชุบได้ปะวะได้ปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยว hazmat มา hazmat มาโอ้หลายตัวเลยที่หลายตัวเลยชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
แง่
ชุบไม่ได้
แต่
เฮียไอ้บอทเกิดสัตว์มาเกิดที่อะไรตอนนี้ฮะมาเกิดตอนกูลำบาก อย่าไปสนห่วงกู
โบท พี่พี่พี่ตามล่าโบทแล้วตอนนี้
เดี๋ยววะ
ตอนพี่ตามล่าโบทแล้ว
เหรอวิ่งตามผมแล้วเหรอ
ใช่มันบอกว่ามึงเดินผ่านกูมึงชุบกูเนี่ยมันเดินมาแล้วไหนมันนะ
อ่า
ข้างหลังเห็นไหมมันวิ่งช้าแล้ว
อุ้ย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 
สไลด์เลย
ห้าหกโอ้ยอีกกล่องนึงอีกกล่องนึงอยู่ตรงผมเนี่ย
พี่เน่ง พี่เน่งพี่เน่งเห็นนะเว้ย
นี่
พี่เห็นมันเห็นนะเว้ย
นี่นี่เข้าเข้าห้องนี้ไปเข้านี้ไปแล้วตรงไป
มันเฉียวอะไรนะเว้ย
ไอพี่น็อตเข้าห้องนี้แล้วตรงขวามือขวามือตรงไป พี่จะเจออีกกล่องนึงกล่องสุดท้าย
โอเคโอเคพี่ไป
เร็ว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 กล่องสุดท้ายกล่อง
พี่เน่งพี่เน่งเขามาทำไม
ความหวังเดียวของโลกความหวังเดียวของโลกเร็ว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  ไม่ใช่ความหวังเดียวของโลกความหวังเดียวของผมเร็ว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 
อะไรวะ
รีบเข้ารีบเข้ารีบเข้าเหนื่อยเหนื่อย
เหี้ยวะ
Let's go.
เย็นวะ
ใส่กล่องใส่กล่อง
เฮ้ยปืนโอ้โหปืนนี้โอ้โหปืนโคตรเท่น
ไอ้ปืนที่พี่แต่งจนพังในคอออฟไง
ใช่โอดินโอดิน
They're gonna break the doors!
เออไอ้ไอ้เหี้ยพี่อย่าใกล้อย่าใกล้
เออไข่ไข่มันบันระเบิด
ไม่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 มีใครปาระเบิดหรอก
เออ
โอ้เหรอ
ทำไมต้องกั้นหายใจด้วยวะ
อ่า เราจบ episode แรกละ
ง่ายจัง เล่นโคตรง่าย
อันนี้ง่ายอะพี่นี่ง่ายเหรอ่ะ
เราจบ episode แรกละ
โบทพี่หนึ่งบอกว่าง่ายโบท